มาแล้วละครใหม่ช่องสามยิหวาดาตัง fitting แล้วนะคะทุกคนสำหรับละครใหม่ที่มีชื่อว่า ยิหวาดาตัง ละครพีเรียดเรื่องใหม่ช่องสามนำโดย พระนางคู่ใหม่เคมีดี อแมนด้าขึ้นแทนลูกรักคนใหม่ของช่อง ส่วนพระเอกพลนวัตเขาครองตำแหน่งนี้มานานแล้วนะคะทุกคน เป็นการจับคู่พระนางงานแน่นมาเจอกัน เอาเป็นว่าแฟนๆละครก็รอติดตามเคมีใหม่ๆ ของคู่นี้ได้เลย คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้ละกันนะคะทุกคน หลังจากนี้ถ้าช่องสามมีผลงานมาเพิ่มก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย